วันนี้จะเปิดบ่อใหม่ครับเปิดบ่อใหม่เดี๋ยวดูปลาไหลหน่อย มีปลาไหลไหม ไปไหลปลาไหลไม่น่ามี ว่าย ประเดิมเที่ยวแรกปลาทิ้ง ปลาทิ้งสับระเบิด <laughs> มันแดงอยู่วะหนู อ่อนอ่อนอยู่ อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะ วันนี้จะเปิดบ่อใหม่ครับเปิดบ่อใหม่เดี๋ยวดูปลาไหลหน่อย มีปลาไหลไหม ไปไหลปลาไหลไม่น่ามี มีไหมปลาไหล ไม่มีหรอกมีแต่พญานาค <laughs> เล่นขี้ตมครับเล่นขี้ตม ไล่น้ำนะ รถดั้มเราจอดพักรอก่อนครับ ย้ายบ่อย้ายบ่อ ทำไมจะไม่มีเลยหนอ ปลาก็ไม่เห็นดิ้นหนอ อืม เปิดทางเอารถดั้มลงครับ นี่ ขับด้วยเสียยวนเหมือนเดิมอ่ะ ก็มักขี่ปีศาจ ว่าย โอ้ จะรวมอีกวะ สลักเลยรวมอีกวะ ไหน อืม
อย่านะอย่าอย่าอย่าเล่นขี้ตมไปนะ
อืม <laughs> อย่าล้อเล่นกับขี้ตม
อย่าเล่นขี้ตมไปนะทำบาปคุณปู่นะ
<laughs>
อย่าเล่นขี้ตมไปนะทำบาปคุณปู่นะ
เสี่ยวหวาน เสี่ยวหวานคุมการแสดงโดยเสี่ยวหวาน <laughs> เดี๋ยวเรารอลุ้นปลาไหลครับรอลุ้นปลาไหล นี่ เปิดขี้ตมขึ้นตากไว้ข้างบนนะ วางแผนการด้วยเสี่ยยวน นี่ วาบ โอ้ยอุ้มขี้ตม จะเอาได้ไหมดินครับ เดี๋ยวมาดูกัน ชั้นล่างน่าจะเป็นลูกลังนะ เป็นแม่ลังเลยนะสีขาวๆนะ แถวนี้มีแต่อย่างนั้นเลย ปลาไม่มี แปลก พื้นล่างน่าจะเป็น แม่ลังขาว ที่ขุดก็เริ่มหายากแล้วครับ เริ่มไม่มีที่ขุดแล้วนะ โอ้นิ่มเว้ยปีนี้เสียงหอนบางๆ สุดจัดสุดจัดเดี๋ยวมาทีปีนี้ เหลือแต่เก็บสิ้นกระบอกครับ มีซึมอยู่นะ โอ้ อุ้มอุ้ม ยังไม่รวมเท่าไหร่นะ สลักเมื่อกี้ยังยัง ยังถือว่าไม่รวมมากครับ เพราะเพิ่งทำปีที่แล้วนะ ปลาเด่นสั่งเก็บปีที่แล้ว นี่ ไหน เอาแม่ ตรง ตรงไหน ไหนแมงดา โอ้หนู โอ้ตัวผู้เด่น โอ้ <laughs> เร็วเร็ว ปลาไหล ลงไปยังไงได้หนู มาได้ไหมครับท่านมาได้ได้ได้หนู กระโดดใส่ไปเลย นี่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 ไตอยู่นั่นนั่นนั่นไตอยู่นั่น นั่นนั่นนั่นคลิกตกโอ้ยมันมันยังอ่อนตัวผู้อยู่นะแต่ยังอ่อน
โอ้ยเยี่ยวใส่อีก
แมงดาโอ้ยเยี่ยวใส่
เนี่ย
มีโชคมีลาภ อ่ะ ได้แล้วครับ เดี๋ยวเอาเนินนี่ออก ประเดิมเที่ยวแรกปาชิง ปาชิงสับระเบิด <laughs> มันแดงอยู่วะหนู อ่อนอ่อนอยู่ ค้างไว้ ตัวผู้ ดูก็รู้ว่าตัวผู้ เออเออตัวผู้ แต่อ่อนอยู่ ประเดิมเที่ยวแรกปาทิ้ง อ่ะ ลุยโอ้ลุย ไม่ออก ฝาท้ายไม่ปิดครับ มามามา สายขวาตรงไปสายขวาตรงไป อ่ะ ทยอยหมุนหมุน เสียวหวานเสียวหวาน โอ้ เป็นไรดัดฝาท้ายบ่ อ๋อไม่ คุณปูคุณปู ซูโม่ครับ อ่ะต่อคิวด้วยปลาเจ๊กครับ นี่ เดี๋ยวไปดูหน้างานเทกัน ตอนนี้เปิดบ่อใหม่นะ นึกว่าปลาไหล โอ้ยลมหมด น่าจะติดกระบะนึบนะแบบนี้นะ อ้าวเรียบร้อย อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ